สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโอจะพามาเยี่ยมชมในพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อากาศบริสุทธิ์มากเลยนะคะที่นี่ วันที่ออกไปเนี่ยก็คือเดือนพฤศจิกายน อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศาค่ะในช่วงเช้านะคะ 19 องศาเท่านั้นเอง เข้าไปก็เห็นต้นไม้ใบไม้นะคะ เขียวชอุ่มแล้วก็รู้สึกได้ถึงความบริสุทธิ์ของอากาศเลยค่ะ เวลาเข้ามาที่นี่ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กระโปรงหรือกางเกงขายาวค่ะ ดอกกุหลาบสวยมาก ดอกกุหลาบนี่มีหลากหลายสีเลยค่ะ ดอกโตๆหลายสายพันธุ์เลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ โอแนะนำนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ควรจะมาเที่ยวค่ะ ที่นี่พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์นะคะ เราก็เดินขึ้นไปบนเขาด้วยนะคะ ตามทางขึ้นไป แล้วเราจะไปดูอ่างเก็บน้ำข้างบนด้วย เดินขึ้นไปนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่ามีความสุขมากค่ะ ก็แวะถ่ายรูปตามลายทางนะคะ ได้ดูต้นไม้ใหญ่ๆ งดงามมากจริงๆค่ะ ที่นี่นะคะ อนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เดินตามทางขึ้นไป โอ้เดินจนทั่วเลยนะคะ ได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะ ออกกำลังกายในภาวะที่อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยนะ คือ 19 องศานะคะ แล้วเราก็เดินแบบขึ้นไปนะ เหงื่อก็ซึมๆนะคะ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ ด้านบนจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ มีความสุขมากจริงๆค่ะ มาที่นี่ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ มาแล้วคิดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 มากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินลงนะคะ ตรงนี้กอไผ่ใหญ่มาก มันจะเป็นโค้งนะคะ ตรงนี้โค้งกอไผ่ เราก็จะกำลังจะเดินลงไปนะคะ โอ้ คือถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยนะคะ มาตรงนี้นะคะ มีความสุขสุดๆนะคะ นี่นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ต้องมานะคะ พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ค่ะ